ให้แนะนำตัวแล้วให้บอกถึงพูดยาวกว่านี้หน่อย ชื่อ
อายุ
อายุ
ส่วนสูงน้ำหนัก
เหมือนแนะนำตัว ถ้าชัดแล้วมาเลยค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ ชื่อมาริว อายุ22มองอะไรกัน มีอะไรปะ ชื่อมาริวไง
ชอบกินอะไรอ่ะ
เรื่องผมทำไมมีอะไรเหรอ
ใครมีอะไรถามคุณมาริวถามได้เลยนะคะ
มีอะไรบ้าง
ไม่มีครับ
มองไม่เห็นจะมองหน้าเหรอ
พี่คะพี่คะพี่เรียนจบยังคะ
เรียนไม่จบ ขี้เกียจเรียนมีอะไรไหม
ดีคัดอีกรอบหนึ่งหน้านำมากกว่านี้เอาหน้าผากนำเหมือนเดิมเลยหน้าผากนำกว่านี้และชัดกว่านี้
โอ้โห
ก็เมื่อกี้แหละมาริวนำแล้วแต่
นำแล้ว
ให้ชัดกว่านี้
เอาให้เวอร์กว่านี้
เอาเวอร์กว่านี้เหรอ
ขอแบบไอตัวนี้มันแบบโคตรแอคเวอร์เลยอะ
ผมเรียบร้อยอะตัวจริง
โอ้โห
โอ้ย
เมื่อกี้นึกว่าไม่ได้แสดง
ไม่จบจะด่าอยู่แล้ว
เมื่อกี้ธรรมชาติมาก
ขอดูเสียงด้วยนะเสียง
เอาหน้าผากนำเลย น้ำเสียงทุกอย่าง อีกนำอีก
จานปะ สวัสดี สวัสดีสวัสดี
ค่ะ
จาน เฮ้ยหมวกสวยว่ะชอบอ่ะไป ผมชื่อมาริว อายุ22ปี เป็น AF12 แต่งเพลงเพราะไหม
อ๋อ
เพราะอะไรถึงแต่ง มีอะไรถามกันอีกว่า
มีไหม
อย่างเงียบดิอย่างเงียบพูด เร็วรีบไปลมไม่ค่อยดีแล้ว
มีแฟนยังคะ
มีแล้ว
เออ
แฟนจะจีบเหรอ
ค่ะ
อย่าพี่มีแฟนแล้ว
เคยโดนต่อยโดนเตะนะ ยังไม่เคย แล้วเวลา
ไม่เคยพลาด
เคยมีเรื่องไหมเคยมีเรื่องไหม
โอ้ยประจำ
เพราะอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าพี่หล่อไป มีอะไรถามอีกไหม
เป็นอะไรเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่หรือว่ากัดปากอยู่
มีปัญหาอะไรกับโพรงปากพี่เหรอ
ไม่มีส่งเป็นคนที่สงสัยค่ะ
ไปที่ถามที่อื่นไป ว่าไงมีอะไรอีกไหม
ไม่มีค่ะคัด
จะรีบไป
โอเค เคี้ยวอะไรอยู่มาเร็ว
character ต่อไปเลยค่ะ เราใส่แล้ว